นะครับมาพบกันกับวิธีการ Update นะครับเผื่อใครที่จะแบบว่า ลงโปรแกรมไม่ได้อะไรไม่ได้ต้อง Update Firmware ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับนะให้เราเนี่ยทำการถอดปลั๊กก่อนนะครับ ถอดปลั๊กเจ้านี่ก่อนนะครับ นะครับพอถอดปลั๊กเสร็จปุ๊บนะครับนะเราก็ใช้ 2 นิ้วเรากด 2 ปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กมันก็จะขึ้นแบบนี้ ให้คุณอย่าเพิ่งเสียบสาย USB นะครับนะในขณะที่คุณทำตอนแรกให้คุณถอดออกก่อน จริงๆแล้วถอดออกให้หมดก่อนก็ได้นะครับอันนี้ผมเสียบคาไว้เฉยๆนะครับ แต่สาย USB สำคัญมากอย่าเพิ่งเสียบนะครับ ให้ฟังแล้วก็ให้ลองทำตามดูนะครับ กด 2 ปุ่ม ค้างไว้นะครับ แล้วก็ใช้อีกมือนึง เพราะว่าอีกมือนึงผมถ่ายอยู่ อาจจะไม่ถนัดเลยทำขั้นตอนนี้ให้คุณดูเลย นะครับ กดค้างไว้แล้วก็เสียบมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ พอมันขึ้นแบบนี้เสร็จปุ๊บ นะให้คุณเสียบนะครับสาย USB นะครับ เข้าไปที่นี่นะครับ แหมการทำงานมือเดียวนี่มันลำบากจริงๆนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมนะ เพื่อท่านผู้ชมนะเรายอมได้ <laughs> นะครับพอทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ให้คุณเสียบนะครับสาย USB ทีนี้เราก็มาดูนะครับหน้าจอคอมนะที่เราโหลดมาใน Drive นะครับของเจ้า MOOER นะครับ นี่เลยเป็นเวอร์ชันล่าสุดก็คือ 137 นี่นะครับ ใครใช้ Windows นะครับ ก็โหลด Windows ได้เลย ใครใช้ Mac ก็โหลด Mac ได้นะครับ ผมใช้ Windows ผมโหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เลยนะครับ แล้วคุณก็ดับเบิลคลิกไปเลย หลังจากนั้นคุณก็ดับเบิลคลิกนะครับ ติดตั้งไฟล์ แต่ว่าอันนี้ผมต้องบอกก่อนผมติดตั้งไปแล้วนะ คุณก็แค่กดโอเคแล้วก็ตามนั้นเลยนะโอเค เสร็จปุ๊บนะครับ ไฟล์นะครับ มันจะไปอยู่ที่ไหน มันจะมารันอยู่นี่ เห็นไหมครับ หน้าจอเดสก์ท็อปเป็นหน้าจอไอคอนแบบนี้ เห็นไหมครับหลังจากนั้นก็ดับเบิลคลิกไป พอดับเบิลคลิกเสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับ พอเครื่องคุณพร้อมอยู่ เห็นไหมสถานะคุณพร้อมอยู่อัปเดตเนี่ยนะครับ แล้วก็ให้คุณกดคำว่า start update ได้เลยเนี่ย confirm update เห็นไหม มันก็จะ Update Firmware คุณใหม่เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลย นี่เห็นไหมครับ รอมันสักแป๊บหนึ่งแค่นั้นเองครับ นะครับ เผื่อแบบว่า พี่ๆน้องๆท่านใดใช้แล้วแบบเอ้ยทำไมมันเชื่อมต่อคอมไม่ได้ หรือว่ามันแบบว่า เฟิร์มแวร์มันล้าหลังแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ อัปเดตใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ลองทำวิธีนี้ดูนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะครับว่า preset เดิมเนี่ยมันจะหายหรือเปล่านะจริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างต้อง backup ไว้หมดแหละ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็น่าจะหายหมดแหละนะครับ ต้อง backup ไว้เนาะแต่ backup คุณก็ดูใน YouTube เนี่ยมีสอนเยอะแยะเนี่ยผมก็ดูใน YouTube นี่แหละนะครับ แล้วก็แปลเป็นภาษาไทยอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย ชาวต่างชาติเขาพูดนะครับประมาณนั้นนะครับ เราก็อาจจะไม่เข้าใจ นะครับ <laughs> จริงๆแล้วต้องศึกษาภาษาอังกฤษนะครับ ผมก็พอฟังได้นะครับ พอฟังได้แต่อาจจะไม่เข้าใจ 100% แต่ก็พอแบบว่างูงูปลาได้ พอแปลได้ พอแบบถูๆไถๆไปได้ก็เลยทำคลิปเป็นภาษาไทยให้ทุกคนได้ดูเห็นไหมครับ มันก็จะ Update Firmware นะครับในตัวของมันนี่นะครับ มันก็กำลังจะอัปเดตอยู่นะครับ มันก็ขึ้นว่าอัปเดตอยู่นะครับ นี่นะครับผมนะ เดี๋ยวรอมันนะครับ รออัปเดตเสร็จนะครับ ผมก็จะทำเป็นไฟล์ต่างๆเนี่ยนะครับ ไว้ ลงในโฟลเดอร์ของผมนะครับ ที่ผมได้ ทำไว้นะครับ นี่เพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ โอ้โห เยอะแยะมากมายนะครับ ก็ มาอุดหนุนมาโหลดกันได้เพียง 999 บาทเท่านั้นนะ ไฟล์เสียงนะครับ เป็นไฟล์เสียง ซึ่งคุณไม่ต้องไปหมุนไปปรับไปจิ้มไปอะไรเลยนะครับ คุณแค่บอกมาว่าคุณเอาเข้ามิกเซอร์นะครับ หรือว่าจะต่อตรงหน้าตู้อะไรก็แล้วแต่ return เนี่ยนะครับ คุณแค่บอกมาเดี๋ยวเราจัดการไฟล์เสียงของเราให้เลยนะครับ นี่อัปเดตเสร็จแล้วเห็นไหมครับ หน้าจอนะครับย้อน นะนี่นะครับ นี่คือการ Update Firmware นะครับ เสร็จแล้ว เห็นไหมแล้วก็เปิดที่ไอคอนมันนะครับ นี่เห็นไหมหลังจากนั้นมันก็จะมาอยู่หน้าจอนี้แล้วบึ้ง นี่เห็นไหมครับ นี่เลยเห็นไหมมันก็มาแล้วนะครับ อันที่ เราเห็นไหมมี ของpreset ของ Jumboh Guitar Fire ด้วยนะครับ โอ้โห นี่ไม่ธรรมดานะฮะ ขอบอกเลยนะ นี่แล้วก็มี อันที่ต่างๆอะไรเงี้ยนะครับนะ อันนี้ในคอมพิวเตอร์ผมเซฟไว้เนาะ อันนี้ก็จะฝั่งซ้ายสุดก็จะเป็น bank นะครับที่อยู่ในเจ้า MOOER นะครับ นะครับเวลาเราคลิกแบงค์สมมติแบงค์ที่ 5 อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับ มันก็ไปตามเราเลยอันที่5เห็นไหมอันนี้คือเชื่อมต่อแล้วเห็นไหม แล้วคุณก็ปรับเอาเลยนะครับว่าสมมุติว่าคุณอยากได้เอาคอมหรือว่า อะไรอ่ะ distortion amp อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถจะเลือกจะปรับตรงนี้ได้เลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเนี่ยเห็นไหมมีแอมแบบโอ้โหเยอะมากนะครับ50 กว่าแอมคุณโหคุณเล่นไปเถอะ cab curve นะคุณจะเอาแบบไหน สมมุติเอา4อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณก็ สามารถจะแบบเนี่ย ดึงอะไรพวกเนี้ยนะครับ มันได้เลยเนี่ยนะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่แบบว่า อยากปรับนะครับนะแต่สำหรับผมเนี่ยก็เดี๋ยวกำลังทำไฟล์เสียงนะครับกำลังทำไฟล์เสียงอยู่นะกันนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวทำไฟล์เสียงเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะลงโปรโมทนะครับจำหน่ายกันต่อไปแล้วกันนะครับอ่ะโอเค ใครสนใจไฟล์เสียงก็ได้เลย หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดแชร์กันเข้าไปได้นะครับนะแปลไทยเป็นไทยนะครับ จะฟังรู้เรื่องแล้วก็จะไวด้วย นะ <laughs> ครับวิธีการ Update Firmware นะครับง่ายๆเลยเนาะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมลองดูเพราะกดอันนี้มาปุ๊บเนี่ยมันจะยังไม่เข้าโปรแกรมมันจะบอกมันจะฟ้องว่าให้คุณ Update Firmware นะครับมันจะฟ้องแบบนี้เลยเดี๋ยวบางคนตกใจว่าเอ๊ะทำไมมาคลิกโฟลเดอร์นี้แล้วเนี่ยพี่ มันไม่เชื่อมต่อนะครับกับคอมพิวเตอร์มันขึ้นว่าให้ Update Firmware อะไรสักอย่างถูกไหม เราก็ต้องทำขั้นตอนแบบที่ผมฉายไปให้ดูครั้งแรกเลยเนาะแล้วมันก็จะได้แบบนี้นะครับอ่ะโอเคนะคลิปนี้หวังว่าน่าจะมีประโยชน์แล้วกันนะครับอ่ะขอบคุณมากครับ